นั่งทาก่อน เพิ่นมาบ่มันคือสวยแท้ เอาบ่ต้องหอมบ่ต้องจูบพูอยู่ดอกว่าฮักกันบ่ต้อง มันเปื้อนสิใส่บาตรอยู่ ใส่มือมานี่บังแม่เซ็ดมือให้มึง โอ้ยปวดแอวเด้บีบแอวให้แน่เป็นอย่างเนาะ ลูกชายเอ้ยมึง มาดีๆมือนั่น เอามือมาสิเซ็ดมือให้ นั่งนั่นละ อืม
กระตัดตุศาสตร์เด้อ
เอายิ้มหวาน
มันมีหมู่นางใส่บาตร
ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวานอายกงวงขึ้นสูงสูง ยกงวงขึ้นสูงสูงยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานก่อนพอได้ไปยิ้มหวานมากินขนมเออ